สวัสดีครับชาวลัคนาเมษและราศีเมษทุกท่านครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงของราศีเมษในช่วงเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับเป็นการทำนายรวมๆโดยทั่วๆไปไม่ใช่ทำนายดวงของใครคนใดคนหนึ่งฉะนั้นก็จะมีทั้งที่ตรงบ้างและบางท่านก็อาจจะไม่ตรงก็ต้องขออภัยเอาไว้ด้วยนะครับ สำหรับในเดือนนี้จะมีดาวย้ายราศีอยู่ด้วยกันสามดวงนะครับวันที่ห้าสิงหานะครับดาวพุธก็จะย้ายจากราศีกรกฎสู่ราศีสิงห์นะครับดาวพุธที่ราศีสิงห์นี้เป็นราชาโชคนะครับและในวันที่สิบสี่สิงหานะครับดาวศุกร์ก็ย้ายจากราศีสิงห์สู่ราศีกันนะครับดาวศุกร์ที่ราศีกันนี้เป็นนิจนะครับ และก็สิบเจ็ดสิงหานะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายจากราศีกรกฎสู่ราศีสิงห์ดาวอาทิตย์ที่ราศีสิงห์นี้เป็นเกษตรนะครับและสุดท้ายนะครับ ยี่สิบสามสิงหาดาวพุธก็จะย้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยย้ายจากราศีสิงห์สู่ราศีกัน ดาวพุธที่ราศีกันนี่ก็เป็นเกษตรนะครับเดี๋ยวนี้ดาวพุธจะย้ายราศีสองครั้งนะครับวันที่ห้าสิงหารอบหนึ่งแล้วก็วันที่ยี่สิบสามสิงหาอีกรอบหนึ่งนะครับ ดาวประจำตัวหรือดาวเจ้าเรือนชาวราศีเมษก็คือดาวอังคารนะครับ ดาวอังคารจรอยู่ที่ราศีสิงห์ภพปุตตะชาวราศีเมษช่วงนี้ก็ดูเหมือนจะมีไฟกระตือรือร้นอยากทำนั่นอยากทำนี่มีโครงการมีโปรเจกต์ผุดขึ้นมาในหัวเต็มไปหมดนะครับหรืออาจหมายถึงมีเกณฑ์ที่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้องเข้าไปพัวพันเข้าไปรับผิดชอบอุปการะบุตรบริวารอะไรทำนองนี้ด้วยก็เป็นได้นะครับดาวอังคารกุมอยู่กับดาวศุกร์นะครับอังคารกับศุกร์นี่ก็เป็นดาวคู่มิตรนะครับดาวศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนกระดุมพระปัตตนินะครับเพราะฉะนั้นหุ้นส่วนคู่ครองคนรักรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังคงให้การช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเงินการทองนะครับ นอกจากดาวอังคารจะกุมอยู่กับดาวศุกร์แล้วดาวอังคารก็ยังกุมอยู่กับดาวเกตด้วยนะครับการเข้าสังคมพบปะญาติมิตรเพื่อนฝูงมีเกณฑ์ที่จะก่อให้เกิดไอเดียเกิดแนวคิดเกิดหนทางในการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆมีโครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่ที่จะก่อให้เกิดลาภผลรายได้ความสำเร็จต่อไปในอนาคตนะครับ ในวันที่สิบเจ็ดสิงหานะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายจากราศีกรกฎสู่ราศีสิงห์ภพปุตตะนะครับดาวอาทิตย์ที่ราศีสิงห์นี่ก็เป็นเกษตรนะครับก็ถือเป็นช่วงที่ดีช่วงหนึ่งนะครับในการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆโครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่ซึ่งโปรเจกต์ที่เริ่มต้นในช่วงนี้ kick off ในช่วงนี้น่าจะเป็นนิมิตหมายที่ดีที่จะเติบโตอย่างมั่งคั่งยั่งยืนสร้างผลตอบแทนสร้างรายได้ให้แก่ชาวราศีเมษต่อไปได้ในอนาคตนะครับ การงานนะครับเจ้าเรือนการงานของราศีเมษก็คือดาวเสาร์นะครับดาวเสาร์ยังคงจรเป็นเกษตรอยู่ที่ราศีมังกรนะครับช่วงนี้ดาวเสาร์โคจรพักองศานะครับโคจรถอยหลังฉะนั้นเป้าหมายกำหนดการต่างๆที่เกี่ยวข้องกับการงานบางครั้งก็อาจจะมีการ delay อาจจะมีการล่าช้าออกไปบ้างนะครับเพราะปกติดาวเสาร์นี่ก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างจะช้าอยู่แล้วนะครับพอดาวโคจรไม่ปกตินี่ก็จะยิ่งทำให้ล่าช้าออกไปอีกนะครับแต่ดาวเสาร์ก็ยังคงได้มาตรฐานเกษตรนะครับเพราะฉะนั้นชาวราศีเมษก็แค่อดทนสุดท้ายและความมั่นคงความสำเร็จก็ยังคงรออยู่นะครับดาวอังคารดาวประจำตัวยังคงจรอยู่ที่ราศีสิงห์ภพปุตตะนะครับดาวอังคารกุมอยู่กับดาวเกตชาวราศีเมษก็อาจจะมีไอเดียมีโปรเจกต์มีแนวคิดใหม่ๆมี solution ใหม่ๆในการทำงาน ซึ่งจะช่วยทำให้การงานประสบความสำเร็จอาจจะได้รับมอบหมาย assignment ใหม่ๆหรืออาจจะจากทำโปรเจกต์ใหม่รวมถึงอาจจะมี solution ใหม่ที่ดีกว่ามีประสิทธิภาพประสิทธิผลมากกว่าในการแก้ไขปัญหาเดิมซึ่งจะช่วยส่งผลดีต่อการงานของชาวราศีเมษด้วยนะครับ ดาวอังคารกุมอยู่กับดาวศุกร์นะครับอังคารกับศุกร์นี่ก็เป็นดาวคู่มิตรนะครับดาวศุกร์ก็เป็นเจ้าเรือนกดุมภะปัตตนิเพราะฉะนั้นหุ้นส่วนคู่ครองคนรักรวมถึงผู้หลักผู้ใหญ่ก็ยังคงให้การ support สนับสนุนเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการเงินการทองฉะนั้นในการเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่โครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่อาจจะต้องใช้เงินใช้ทองในการลงทุนอยู่บ้างพอสมควรหากชาวราศีเมษมีปัญหาติดขัดในเรื่องของการเงินในเรื่องของสภาพคล่องไม่รู้จะหันหน้าไปหาใครก็อยากจะบอกว่าหุ้นส่วนคู่ครองคนรักสามารถช่วยเหลือสามารถ support ได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับพอวันที่ห้าสิงหานะครับดาวพุธก็ย้ายจากราศีกรกฎสู่ราศีสิงห์ดาวพุธที่ราศีสิงห์นี้ได้มาตรฐานราชาโชคได้มาตรฐานมหาจักรนะครับ ก็เป็นการยืนยันถึงเกณฑ์ในการเจรจาในการริเริ่มทำเอกสารสัญญาสำหรับงานใหม่โปรเจกต์ใหม่นี่อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้งานเดิมโปรเจกต์เดิมอาจจะมีการ delay ล่าช้าด้วยก็เป็นได้นะครับเพราะช่วงนี้ชาวราศีเมษดูเหมือนจะมุ่งมั่นทุ่มเทใส่ใจอยู่กับงานใหม่โปรเจกต์ใหม่ซะมากกว่าดังนั้นงานเดิมก็อาจจะ delay ล่าช้าออกไปบ้างนะครับ ชาวราศีเมษช่วงนี้ก็ต้อง balance ดีๆนะครับระหว่างงานเก่ากับงานใหม่งานเดิมงานเก่าก็อย่าให้เสียงานใหม่ก็อย่าให้พลาดนะครับพอวันที่สิบเจ็ดสิงหานะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายจากราศีกรกฎสู่ราศีสิงห์นะครับดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาในบ้านของตัวเองนะครับดาวอาทิตย์ที่ราศีสิงห์นี่ก็ได้มาตรฐานเกษตรนะครับ ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีช่วงหนึ่งนะครับในการริเริ่มเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆโครงการใหม่โปรเจกต์ใหม่โดยเฉพาะอย่างยิ่งช่วงหลังของเดือนช่วงหลังจากวันที่สิบเจ็ดสิงหาช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาอยู่ที่ราศีสิงห์เป็นช่วงที่ดีเป็นช่วงที่เหมาะแก่การเริ่มต้นธุรกิจใหม่โปรเจกต์ใหม่เป็นอย่างยิ่งนะครับสำหรับคนที่มองหางานรวมถึงคนที่ทำงานประจำที่กำลังเบื่องานเดิมกำลังมองหางานใหม่ก็มีเกณฑ์ได้รับการติดต่อให้เข้ารับการสัมภาษณ์หรือที่ทำงานใหม่อาจจะตอบรับให้เข้าทำงานด้วยก็เป็นได้นะครับสิบสี่สิงหานะครับดาวศุกร์ก็ย้ายจากราศีสิงห์สู่ราศีกันภพอรินะครับช่วงครึ่งเดือนหลังมีเกณฑ์กระทบกระทั่งเข้าใจผิดผิดใจกับหุ้นส่วนกับผู้หลักผู้ใหญ่เจ้านายได้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นช่วงครึ่งหลังของเดือนนี้จะทำอะไรต้องชัดเจนระมัดระวังรอบคอบนะครับและทุกสิ่งทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ การเงินนะครับเจ้าเรือนการเงินก็คือดาวศุกร์นะครับช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่สิงหานะครับดาวศุกร์จรอยู่ที่ราศีสิงห์ภพปุตตะชาวราศีเมษก็มีเกณฑ์มีรายได้มีรายรับจากการริเริ่มทำอะไรใหม่ๆจากงานใหม่จากโปรเจกต์ใหม่ที่มีการเจรจาพูดคุยตกลงกันไว้ส่งผลให้เกิดรายได้เข้ามากระแสเงินสดก็อยู่ในเกณฑ์ที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้นรายรับเข้ามามากขึ้นนะครับดาวศุกร์กุมอยู่กับดาวอังคารนะครับศุกร์กับอังคารนี่ก็เป็นดาวคู่มิตรนะครับดาวอังคารก็เป็นดาวประจำตัวนะครับ แล้วก็ดาวศุกร์ก็ยังกุมอยู่กับดาวเกตการเงินในภาพรวมดูเหมือนจะคลี่คลายกว่าเดือนที่แล้วอย่างเห็นได้ชัดนะครับ ปัญหาภาระด้านการเงินที่ต้องรับผิดชอบถูกเคลียร์ไปถูกแก้ไขไปพอสมควรแล้วนะครับส่งผลให้หายใจหายคอคล่องขึ้นโล่งขึ้นกระแสเงินสด cash flow สภาพคล่องคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ พอวันที่ สิบสี่ เดือนแปดนะครับดาวศุกร์ก็ย้ายจากราศีสิงห์สู่ราศีกันภพอริ ดาวศุกร์ที่ราศีกันนี้เป็นนิจนะครับการเงินการทองที่ดูเหมือนจะผ่อนคลายในช่วงแรกของเดือนในช่วงครึ่งแรกของเดือนพอเข้าครึ่งหลังของเดือนภาระหน้าที่ความรับผิดชอบความอึดอัดความเครียดความกดดันในเรื่องของการเงินการทองก็จะกลับมาสร้างความหนักใจให้กับชาวราศีเมษอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นต้องวางแผนการใช้จ่ายดีๆนะครับช่วงครึ่งเดือนแรกรับมาเยอะเงินเข้ามาเยอะอย่าเพิ่งสุรุ่ยสุร่ายอย่าเพิ่งจัดเต็มนะครับ เพื่อครึ่งเดือนหลังจะได้ไม่มีปัญหานะครับราหูยังคงจรอยู่ที่ราศีพฤษภภพกดุมภะราหูที่ราศีพฤษภนี่เป็นนิจนะครับราหูก็เป็นเจ้าเรือนลาภะเพราะฉะนั้นก็ตระหนักไว้นิดนึงนะครับรายได้รายรับที่คาดว่าจะได้บางทีก็อาจจะได้ไม่ตามเป้าตามที่คาดการณ์นะครับบางทีเราทำงานเสร็จแล้วนัดเก็บเงินนัดเก็บเช็คพอถึงเวลาลูกค้าอาจจะขอเลื่อนจ่ายหรือขอจ่ายบางส่วนก่อนถ้าเราไม่วางแผนดีๆไม่มีการเผื่อเหลือเผื่อขาดไว้ก็มีเกณฑ์ที่การเงินการทองอาจจะสะดุดอาจจะขลุกขลักได้อยู่เหมือนกันนะครับ สุขภาพนะครับวันที่ สิบสี่ สิงหาดาวศุกร์ก็ย้ายจากราศีสิงห์สู่ราศีกันภพอริและในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาดาวพุธก็ย้ายจากราศีสิงห์สู่ราศีกันด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับผิวหนังผื่นคันรวมถึงโรคที่เกี่ยวข้องกับทางเดินหายใจหวัดภูมิแพ้ไอเจ็บคออะไรประมาณนี้นะครับนอกจากนั้นดาวมฤตยูยังคงจรทับลัคนาอยู่ที่ราศีเมษก็ต้องระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับเลือดโรคลมโรคหัวใจกล้ามเนื้ออักเสบความเครียดอะไรประมาณนี้นะครับ ความรักนะครับดาวเจ้าเรือนปัตตนีก็คือดาวศุกร์ช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่สิงหาคมดาวศุกร์จรอยู่ที่ราศีสิงห์ภพปุตตะดาวศุกร์ก็จะกุมอยู่กับดาวอังคารดาวคู่ครองกุมอยู่กับดาวประจำตัวชาวราศีเมษก็ยังคงมีเสน่ห์ต้องตาต้องใจต่อเพศตรงข้ามคนโสดก็มีโอกาสได้เจอเจอคู่ครองคนรักในเรื่องความรักช่วงครึ่งแรกของเดือนนี่ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยนะครับคนโสดก็มีโอกาสได้เจอเจอคู่ครองคนรักอย่างที่บอกนะครับแต่สำหรับคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วก็ต้องชัดเจนกับสถานภาพของตัวเองนิดนึงนะครับอย่าเผลอตัวเผลอใจนะครับอาจจะมีโอกาสพลาดพลั้งจนเป็นเรื่องเป็นราวเป็นปัญหาได้อยู่เหมือนกันนะครับฉะนั้นก็ต้องตั้งสติมั่นๆตั้งสติดีๆนะครับสำหรับคนที่แต่งงานวางแผนมีบุตรมีทายาทก็มีโอกาสสมหวังได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับพอวันที่สิบสี่สิงหาดาวศุกร์ก็ย้ายจากราศีสิงห์สู่ราศีกันภพอริดาวศุกร์ที่ราศีกันนี้เป็นนิจนะครับดาวความรักจรเข้าภพอริก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับมีเกณฑ์เห็นต่างกันทางความคิดคิดเห็นไม่ตรงกันอาจจะนำมาซึ่งการกระทบกระทั่งขัดแย้งมีปากมีเสียงได้อยู่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องหนักแน่นนิดนึงมีปัญหาอะไรก็ค่อยพูดค่อยจาถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะครับและทุกอย่างก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะครับ โชคลาภนะครับดาวเจ้าเรือนลาภะก็คือดาวราหูนะครับราหูยังคงจรอยู่ที่ราศีพฤษภภพกดุมภะนะครับ และช่วงวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบสี่สิงหาคมดาวศุกร์จรอยู่ที่ราศีสิงห์ภพปุตตะดาวศุกร์ก็จะกุมอยู่กับดาวอังคารแล้วก็กุมอยู่กับดาวเกตนะครับโชคลาภการเงินของชาวราศีเมษก็ยังถือว่าเด่นนะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จึงคงให้การเกื้อกูลหนุนนำเหมาะแก่การไหว้พระทำบุญปฏิบัติธรรมขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ซึ่งจะช่วยให้มีโชคมีลาภไม่ว่าโชคลาภจากการทำงานโชคลาภจากหุ้นส่วนธุรกิจหรือโชคลาภจากคู่ครองคนรักนะครับ พอวันที่ สิบเจ็ด เดือนสิงหานะครับดาวอาทิตย์ก็ย้ายจากราศีกรกฎสู่ราศีสิงห์ ดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนปุตตะย้ายเข้ามาในบ้านของตัวเองนะครับดาวอาทิตย์ที่ราศีสิงห์นี้ได้มาตรฐานเกษตรนะครับก็มีเกณฑ์มีโชคมีลาภมีรายได้เข้ามาจากหลากหลายช่องทางจากการลงทุนทำอะไรใหม่ๆจากธุรกิจใหม่จากโปรเจกต์ใหม่ หรืออาจจะหมายรวมถึงบุตรบริวารให้โชคให้ลาภด้วยก็เป็นได้นะครับโชคลาภจากการเสี่ยงโชคก็ยังถือว่าโดดเด่นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ชอบการเสี่ยงโชคก็ลองลองดูนะครับมีลุ้นเลยเช่นกันนะครับ ขอให้ชาวราศีเมษเพลิดเพลินสนุกสนานกับงานใหม่ธุรกิจใหม่และความรักที่สดใสมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับ นี่คือภาพรวมชาวลัคนาราศีเมษเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ